สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะครับเป้ปกรณ์รถมือ2เกรด A สไตล์ SUV นะครับวันนี้มีมา 1 คันจัดมาให้แล้ว จัดหนักจัดเต็มคันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาไม่ถึง 500,000นะครับแต่ได้รถ7ที่นั่งราคาสุดคุ้มสุดประหยัดไปใช้เลยนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินสภาพสวยสภาพเดิมนะครับเป้ QC ให้แล้ว บอกเลยว่าคันนี้แค่ 429,000 เท่านั้นนะครับ 429,000 ลดราคานี้ประหยัดไปเลย 50% ที่สำคัญเฉลี่ยใช้อยู่แค่วันละวัน 45 กิโลเท่านั้น สีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับตัวบอดี้ที่เป็นกระจังหน้าสีดำๆเงาๆหล่อๆแบบนี้ทะเบียน 8780 ทะเบียนสวยรถก็สวยเช่นกันนะครับอ่ะบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับผ่อนแค่ 7,300 เท่านั้นนะครับผ่อน 7,300 มีอะไรให้บ้างน่าสนใจแค่ไหนมาดูเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วดูให้จบนะครับไฟหน้าได้มานะครับ เป็นแบบ LED นะครับไฟหน้า LED นะครับ สวยๆพร้อมกระจังหน้านะครับที่เป็นดำเงานะครับดำเงาเมทัลลิกแบบนี้สภาพสวยหล่อๆนะครับโฉมใหม่นะครับ รถตัวนี้เป็นตัว Avanza ตัว 1.5 ได้ตัว E เลยนะครับสีสันสวยๆเดิมๆนะครับเรียกว่าไร้รอยขีดข่วนไร้รอยบุบและยิ้มไม่เคยประสบอุบัติเหตุ ใดๆทั้งสิ้นนะครับบอกเลยผู้ชมครับรถสภาพสวยจริงๆครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับนี่คือถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับรถไม่มีตัดต่อไม่มีแต่งใดๆทั้งสิ้นนะกระจกเดิมกระจกแท้นะครับฟิล์มนี้พร้อมรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์ม60รอบคันนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมสีสันนะครับเงาๆเดิมๆรถเพิ่งเข้าเลยนะครับ หูจับนะครับบอกเลยว่าเป็นโทนเดียวกับตัวรถนะครับสวยน่าใช้น่าขับขี่รถ7ที่นั่งใครกำลังหาอยู่ราคาประหยัดไม่ถึง 500,000 ปกติรถ7ที่นั่งนะครับราคาต้องข้าม 500,000 ไปแน่นอนครับแต่นี่แค่ 429,000 รถปี19สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสีสันสวยโดดเด่นสะดุดตาน่าใช้น่าขับขี่นะครับ ยางดันลอบดำๆเมี่ยมๆแบบนี้นะครับรถสภาพใหม่ๆแม็กเป็น two-tone ด้วยนะครับแม็กเป็น two-tone ดำๆเงาๆนะครับยางปี 22 นะครับ ช่วงล่างแน่นๆนะครับโช้คเดิมๆนะครับโช้คซับอย่างดีเรียกว่าสีสัน body ต่างๆ สวยเดิมเงางามจากโรงงานเลยนะครับ เปิดมาสภาพภายในนะครับเบาะพับได้แบบนี้ 60-40 จะปิกนิกจะไปไหนนะครับบอกเลยคันนี้สะดวกสบายนะครับเหมาะก็เป็นรถคันแรกและเป็นคันที่2นะครับใครกำลังหาอยู่เนาะ รถ7ที่นั่งสักคันผมแนะนำคันนี้เลยนะครับนี่ เบาะพับได้แบบนี้ 60-40 นะครับแล้ว7ที่นั่งก็ได้จะ5ที่นั่งก็ดีนะครับได้หมดเลยครบเครื่องนะครับเรื่องรถครอบครัวนะครับนี่ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ใครหาอยู่นะครับสักคันสวยๆแบบนี้ 429,000 เท่านั้น ฟรีดาวคันนี้นะผ่อนอยู่แค่ 7,300 บาทนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับบอกเลยไม่มีขยับเดิมๆแท้ๆโรงงานนะครับเดิมแท้สีเดิมทั้งคันนะครับ รถสภาพสวยเกรดเอเป้คัดมาให้แล้วนะครับ ใครอยากได้รถสวยเกรด A แบบนี้นะครับบอกเลยว่ารีบโทรหาผมนะครับช่องนี้ชื่อนี้เลยนะครับ 0947894848 นะครับที่สำคัญคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นไปด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นเองนะครับจัดสวยจัดหนักจัดเต็มครับคันนี้รถสวยๆสภาพเกรด A นะครับ ประตูนี่เดิมๆนะครับเป็นโอเมอาร์สวยเดิมโรงงานเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นสีโทนนะคือเป็นสีดำนะครับดำตัดกับเป็นตัวลายผ้านะครับผ้านะเป็นลายกราฟิกเนาะแดงๆแต่ดำๆแบบนี้สวยๆหล่อๆน่าใช้นะครับมี car seat ให้ด้วยนะ car seat มีพร้อมมีให้ครบนะครับเบาะสามารถจะพับได้นะครับนี่ จะพับแบบนี้ก็ได้นะครับจะพับนอนนะครับพับนอนก็ได้พับตั้งก็ได้เป็น5ที่นั่งก็ดี7ที่นั่งก็ได้ adapt ได้หมดนะครับ เรียกว่าเหมาะการขับขี่เหมาะทุกการใช้งานเลยนะครับทุกสถานการณ์เข้าได้หมดนะครับ Power Outlet ตรงแถว2ก็มีให้เช่นกันนะครับกว้างๆนั่งสบายๆนะครับราคาประหยัดประหยัดสุดคุ้มนะครับ 429,000 เท่านั้นประหยัดจากป้ายแดงไปเลย 50% นะครับ ภายในเปิดมานะครับรถในสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ บุหนังบุนุ่มแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับตัวกระจกคอนโซลตรงนี้นะครับเป็นออโต้1บานไฟฟ้านะและอีก3บานนะครับเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็น manual เนาะ สภาพนะครับเบาะตึงๆเบาะใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยเปิดเทียบกับป้ายแดงนะครับสภาพเหมือนกันเลยนะครับ เบาะสวยๆตึงๆนะครับเป็น bucket seat แบบนี้นะครับเป็นลายกราฟิก two-tone ด้วยที่สำคัญนะครับชุดเกียร์นะครับบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือ manual นะครับนี่ เบรกมือ manual นะครับกุญแจได้มานะครับเป็น key ไขแบบนี้นะครับรถเรียกว่าปลดล็อกได้แล้วก็ล็อกได้ด้วยกุญแจนะครับเดี๋ยวผมบิดสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าปรับได้ซ้ายขวานะครับปรับได้ซ้ายขวาน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆนะครับ ผมพารีวิวดูให้ละเอียดนะครับนี่เหมือนผู้ชมนะครับมาดูคลิปมาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าคันนี้ผมบอกซื้อได้คือซื้อได้ครับผมพาดูทุกจุดทุกอนูนะครับไมล์แสนเดียวแท้ๆไม่มีกลับไม่มีกอรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ รถ บ้านแท้ๆนะครับนี่ รับสายวางสายได้นะครับนี่ วิทยุ AM FM มีนะครับ จอทัชสกรีนด้วยนะครับเป็นกระจกนะครับนี่สวยๆแบบนี้ CD เล่นได้นะครับ ช่อง AUX ก็มีให้ USB ก็ต่อได้นะครับ Airbag ก็ต่อได้ใช้ได้ปกติเลยนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้อย่าพลาดครับผู้ชมใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งมินิมินิสักคันนะครับลองจาก Fortuner มาก็คันนี้เลยนะครับ Toyota Avanza 1.5e นะครับจะบรรทุกก็ง่ายจะไปรถจะไปกับครอบครัวจะไปเป็นแบบเรียกว่า เป็นรถที่จะไปกับ 2 คนก็ได้นะครับ หรือ 5 คนก็ดี 7 คนก็ได้สะดวกสบายครบเครื่องเลยนะครับ แอร์แบ็กก็มีให้นะครับแอร์แบ็กมีให้ครบกุญแจสำรองมีให้ครบเช่นกันนะครับ รถสภาพสวยๆรถเพิ่งเข้านะครับภาษีพรบต่อให้ครบเครื่องมือคู่มืออยู่ครบเลยนะครับใครสนใจคันนี้รีบทักหาโทรหาผมนะครับ 0947894848 เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับคราวนี้ รถสภาพสวยเดิมขนาดนี้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบๆเลยเดิมๆนะครับเดิมแท้เลยนะครับนี่เดิมแท้ทั้งคันนะครับ เดิมโรงงานนะครับสวยซื้อได้ การันตีนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ฝาเปิดมานะครับฝาเดิมฝาแท้โรงงานเลยนะครับและแผ่นฉนวนความร้อนก็อยู่ครบเหมือนกันครับทุกจุดทุกนูนะครับทุกจุดทุกนู รถอยู่สวยเดิมครบเลยนะครับเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสียงเดิมเสียงแน่นๆแบบนี้นะครับพัดลมใช้งานได้ปกติเลยคอมแอร์ก็ทำงานปกติเช่นกันนะครับ ให้ฟังนะครับเสียงเครื่องปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวนน็อตสภาพเดิมนะครับรถคันหน้าต่างๆครับคันซ้ายเดิมๆสีเดิมๆนะครับไม่มีลายสีไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่สวยเดิมสนิทครับรถคันนี้บอกเลยว่าซื้อได้ครับ 429,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนแค่ 7,300 เท่านั้นนะครับใครสนใจรถ7ที่นั่ง กำลังหาอยู่รถราคาไม่ถึง 500,000 7ที่นั่งรถครอบครัวแบบนี้โทรหาผมเลยครับ 0947894848 ผมบอกเลยครับที่โทรมาครับผมมีโปรเด็ดให้อยู่นะครับ ผมมีโปรเด็ดให้อยู่นะครับดังนั้นรีบโทรหาผมเลยนะครับ อย่าช้าครับโทรมาปรึกษาครับออกได้ไม่ได้เดี๋ยวผมบันเคสให้นะครับบอกเลยมากับเราผ่านทุกรายออกได้ทุกคนนะครับ ใครสนใจนะครับรถสวยๆแบบนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะชุดเบรก ABS ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ 1.5 Avanza ปี 19 รถสภาพสวยแบบนี้เฉลี่ยใช้แค่วันละ 45 กิโลเท่านั้นสนใจรีบทักหาโทรหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับ อ่ะผู้ชมครับสรุปกันเนาะก็วันนี้เป้ปกรณ์นะครับคัดรถสวยเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้ว 1 คันคันนี้เป็น Avanza 1.5e นะครับตัวนี้ปี 19 นะครับสภาพใหม่ๆประหยัดจากป้ายแดงไปเลย 50% นะครับเหลือแค่ 429,000 เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 บาทตลอดสัญญานะครับบอกเลย ไม่มีบอลลูนนะครับคันนี้ออกได้คนเดียวอนุมัติภายใน1ชั่วโมงรถคันนี้พร้อมขายนะครับสภาพสวยๆเดิมๆภายนอกภายในพาดูหมดแล้วนะครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับการันตีได้เลยนะครับรถเกรด A ตามคอนเซปต์ของเพชรยนต์นะครับรถมือ2เกรด A คันสวยคุณภาพมาให้ผู้ชมได้ซื้อกันนะครับคันนี้ใครสนใจรีบทักหาโทรหาเลยนะครับเพราะผมมีโปรไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษโปรของแถมโปรประกันฉุกเฉินแถมให้นะครับแล้วก็แถมตังค์เติมน้ำมันให้อีกนะครับ ใครสนใจรถเจ็ดที่นั่งคันนี้โทรหาผมนะครับ 0947894848 นะครับคันรถสวยเกรด A พรีเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหนือใต้ออกตกสั่งมาได้เลยครับโทรหาผมได้เลยนะครับสามารถจะ ไปส่งได้ถึงหน้าบ้านนะและที่สำคัญครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ ดูรีวิวคลิปนี้จบแล้วรีบโทรหาผมนะครับวันนี้เป้ต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคันสวยคันต่อไปรถคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับสวัสดีครับ